มาจัดกันก่อนนี่เอง
เฉลิง
จ้า
ชิมยัง
ชิมแล้วครับ เมื่อกี้เขาปั่นให้กิน
โอ้ยอยากกินสดๆเนี่ย
เยอะสดอยู่ในตู้เย็น
ครับ
นี่ที่แปดสิบไร่ใช่ไหมซื้อจากผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ของเจียงกุ้ง
เดี๋ยวไปคุยที่
เหนียวเพื่อนครับ
สี่ร้อยต้นทั้งหมด
หลังนี้เนี่ยลงเนื้อเท่าไหร่เนี่ยใหญ่เนี่ย
อันเนี้ยมันจะเพราะผมจะสร้างตามหน้าที่นะครับถ้าถ้าวันนี้คือตกแค่สามหมื่น นะครับ
อันนี้อันอันเราทำมันไหนมาก
มีที่เลี้ยงทำได้สบายเลยมีที่มีน้ำเอาจริงๆแต่ที่
ทั้งหมดนะครับ
นะ
ตอนก่อนตอนก่อนก็ปลูกที่สวนน่ะตอนที่ดีๆนะสวยมากเลยครับ แล้วตอนนี้ตอนนี้เอา
อันนี้นะครับ
นี่มันเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะใช่ไหมจะเป็นสี่เหลี่ยม นะลูกนี้ดี
โอเค
หนักด้วยลูกนี้หนัก
ครับ ก็ส่วนเมลอนที่เรามีอยู่เป็นลูกเล็ก ๆ หรือว่าลูกเบี้ยว ลูกไม่สวยเนี่ยเราก็จะไปผลิตไวน์เมลอน
โอ้เหรอ
เดี๋ยวจะมี
ไวน์เมลอน
มีเดี๋ยวจะมีให้ดูครับ
ด้วยนะ
ที่เราผลิตไปแล้วมีครับ เดี๋ยวจะมีไวน์เมลอนให้ดู
นั่งลงเลยเหรอ
นั่งลงแล้วประคองลูก สวยเลยอ่ะ
นั่งนั่งลง
นั่งลงไหมโอเคโอเคอย่างนั้นนะครับ โอเคครับ
อ่าแบบยองๆเออดี
สวยมากเลยครับ พร้อมครับ โอเคครับ
แปดสิบสี่รายที่ปลูกด้วยกันนะคะเราจะวางแผนว่าวันนี้ใครปลูก
คุณชัยยุทธกับคุณแก้วนี่กลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
เป็นกลุ่มสหกรณ์เดียวกันค่ะซึ่ง
แล้วที่ว่าแปดสิบสี่รายก็คุณชัยยุทธกับคุณแก้วก็เป็นสองในแปดสิบสี่
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ของพวกเราก็พอทำกันเป็นกลุ่มแบบนี้ค่ะก็ช่วยกันนำของประธานเกษตรกรนะคะเป็นคนนำในเรื่องของตลาด ประธานจะบอกว่าเอ้ยตลาดช่วงนี้ทำอันนี้นะแล้วก็มาให้พวกเราอะค่ะวางแผนการปลูกกันเกษตรกรจะมีข้อเสียคือปลูกแบบทีเดียวขายครั้งเดียวแล้วเลิกไปอีกหกเดือน
หมุนเวียน
ใช่ค่ะอันนี้เราไม่ให้ทำเห็นไหมคะว่าเมลอนมันจะเนี่ยอันนี้ไซส์หนึ่งอันนู้นไซส์หนึ่งอันนี้ไซส์ใช่ค่ะ เราจะให้ค่ะบ้าน
ขาด ลมแรง น้ำดี
ของมันนี่ ค่ะห้างก็ต้องการ อ๋อได้ค่ะ ถ้าถ้าคุณไปเข้ารวมกลุ่มกันแล้วอะค่ะ ถ้าคุณแหก อยากปลูกมาเพิ่มเราก็รับไม่ไหว ค่ะเพราะว่าตลาดเราอะค่ะยังยังไม่เยอะเราต้องการแค่เมลอน สัปดาห์ละพันห้าร้อยลูก
เมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์ยังต้องซื้ออยู่ค่ะ เมล็ดละห้าบาทตอนนี้เพิ่งรู้จัก เพราะว่าอยู่ของเปรี้ยว เดี๋ยวถ้าชิมเมลอนของเมลอนของเค็มหนูล้างให้ดูแล้วนะ มันเค็มไม่อยู่
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเองหรือเปล่า
จริงๆมันคือปัญหาค่ะ ปัญหาของเราคือดินเค็มกับน้ำเค็มนะคะพอเราอยู่กับปัญหาแล้วเราแก้ปัญหาได้อะค่ะ เราก็จะ
เรา
ดินเป็นเกลือ
ตะวันออกหรือเปล่าหรือว่ามัน
ใช่มันอยู่ติดบางปะกง แล้วมันเป็นพื้นที่ปากแม่น้ำ
น้ำกร่อย
น้ำกร่อย
จะแก้ยังไงความเค็ม
ใช้มูลไส้เดือนค่ะ ปรับ พี เอช ดิน แล้วก็ใช้ แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือปุ๋ยอินทรีย์แล้วเราใช้หญ้าเนเปีย นะต้นหญ้าเนเปีย เมื่อกี้ลืมให้ดู เอาหญ้าเนเปียมาบดสับแล้วก็ปรุงลงดินทำให้ดินมันโต
เอาเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปให้วัวกิน
หญ้าเนเปีย
น้องๆ วาย ซี
ปุ๋ยยูเรียดีๆเองนะแล้วยิ่งหญ้า
ไปถ่ายรูปเลยครับ
ยิ่งแตกมันคือหญ้าปลูกครั้งเดียวเก็บได้ชั่วชีวิต
คุณปคุณดาวคุณสองเสื้อครับ
คุณคุณอยู่ตัดแล้วมันยิ่งอยู่อะไรอาทรอยู่ไหม
ใช่ค่ะขึ้นเองค่ะ
นั่นน่ะ
ประมาณสัก
เขาทำไก่นะ เฮ้ยผมเราเขาเขาคุณเยอะอยู่ อาทรเขาไม่กี่ร้อยไร่นะ